สวัสดีครับ ผม Armino วันนี้ผมจะมาสรุปนิวรณ์ไลฟ์ครั้งล่าสุดให้ทุกคนได้ฟังกันครับ เปิดมาด้วยคำถามยอดฮิตกันก่อนเลย นั่นก็คือ พี่ครับพี่ครับ เกมเปิดวันไหนครับ ในที่สุดทีมงานก็ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าเกมจะเปิดวันพฤหัสบดีที่ 1 มิถุนายนนั่นเอง หลังจากลุ้นกันมานาน ในที่สุดเราก็ได้รู้วันเปิดกันสักที เตรียมพร้อมเข้านิวรณ์กันได้เลยสำหรับสายเสี่ยงโชค สายแฟชั่น ที่ชอบเปิดหาชุดต่างๆจากหม้อละโมบหม้อละโมบก็มีระบบการันตีแล้วนะ แถมยังมาพร้อมกับระบบ progression ด้วย เวลาเราเปิดหม้อครบตามจำนวนที่กำหนด เราก็จะได้ skin สวยๆ ไปใส่กันเลย ยังยังยังไม่หมด ในเกมยังมีไอเทมระดับใหม่ ระดับ Glory ซึ่งเป็นไอเทมระดับสูงสุด ทีมงาน spoil มาแล้วว่า มีคุณสมบัติพิเศษแน่นอน แต่เป็นอะไรนั้นต้องไปรอติดตามกันต่อนะ ต่อไปครับเป็นเรื่องแผนที่ทีมงานบอกมาว่าจะมี 2 แผนที่ก็เป็นแผนที่คุ้นเคยกันแหละ เห็นมาแล้วแวบๆแวมๆก็คือ เรือนครูสมัยและแผนที่ป่าขโนดหรือป่าภาคใต้นั่นเอง แล้วก็พี่แซคแอบบอกมานิดนึงว่า ก็มีแผนที่จะทำแผนที่ที่สอดคล้องกับเนื้อเรื่องของตัวละครใหม่ ๆ อีกด้วย ต่อมาเป็นเรื่องของภาพภายในเกมเนาะเป็นกราฟิกแล้วก็หน้า UI ก็จะเห็นว่ามีทั้งฝุ่น PM 2.5 ระบบการให้แสงไฟนี่ไงภาพเป็นคลื่นเวลาที่ถูกความร้อน ดูสวยกว่าเดิมมากๆเลย มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะนึกสับสนระหว่างเกมภาคออนไลน์และภาค Survive ซึ่งผมก็ขอสรุปให้ฟังกันแบบย่อๆ ข้อมูลของภาค Survive ทั้งหมดจะย้ายให้ผู้เล่นไปเล่นกันต่อที่ภาคออนไลน์ ซึ่งจะเป็น gameplay แบบที่มีระบบ Stamina มีโหมด 4v4 และโหมด 4v1 เปิดให้เล่นในวันที่ 1 มิถุนายน ในขณะที่ภาค Survive หรือว่าภาคเดิมนั้น ข้อมูลของทุกคนจะถูกรีเซ็ตทั้งหมด และมีตัวละครให้เล่นถึงตัวนิลการ โดยทีมงานเนี่ยตั้งใจจะเปิดให้ภาค Survive ไว้สำหรับผู้เล่นที่นึกถึงบรรยากาศโหมด 4v1 แบบ
ไม่มี
Stamina นั่นเอง ผู้เล่นจะไม่สามารถเก็บ progress พวกพดด้วงหรือว่าเลเวลตัวละครได้อีกแล้วนะครับในภาค Survive มาพูดถึงเรื่องตัวละครกันบ้างธิดาและราตรีจะเข้ามาให้เล่นตั้งแต่วันแรกที่เกมเปิดเลย โดยทีมงานได้บอกใบ้ความสามารถของตัวละครมาบางส่วนนั่นคือธิดาจะคอยช่วยใบ้ให้คำแนะนำบางอย่างที่เป็นประโยชน์แก่ผู้เล่น ส่วนผีราตรีก็อิงมาจากเนื้อเรื่องภาคหลักนะครับ ก็คือวางหุ่นได้ วาร์ปได้ หายตัวได้ ต่อไปก็จะเป็นกองทัพผู้คุมที่ทีมงาน spoil มาเป็นขโยงเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเสือสมิง มิสเตอร์กรีน เดอะบุ๊กกี้ไซเลนแมน ชาร์ลอต กรีมแฟมิลี่ เวโรนาที่เคยเปิดเผยชื่อมาแล้ว แล้วก็ยังมีผีจีนผีแม่นาคที่ 2 ตัวเนี้ยยังไม่ได้เปิดเผยชื่ออย่างเป็นทางการ ส่วนเรื่องความเร็วในการอัปเดต พี่แซคบอกว่า 3 เดือนมา 1 ตัวหรอ ไม่ 2 เดือนมา 1 ตัวหรอ ไม่ มันช้าไปไม่ทันใจ แปลว่าอะไร มันเป็นข่าวดีสำหรับผู้เล่นครับ ที่เราจะได้เล่นตัวละครใหม่กันแบบรัวๆอย่างแน่นอนจะเป็น 1 เดือนครึ่งหรือว่า 1 เดือน หรือ 2 อาทิตย์ 1 อาทิตย์เกินไปนะก็รอดูไปแล้วกันครับว่าเกมจะอัปเดตตัวละครใหม่มาตอนไหนบ้าง สำหรับสาย e-sport เกมเปิดปุ๊บ จะฟอร์มทีมแข่งเกิดก็ได้นะ เพราะว่าทีมงานกระซิบมาแล้วว่าจะมีการจัดแข่งขันทัวร์นาเมนต์อย่างแน่นอน ฝึกไล่ฝึกจูกันตั้งแต่วันที่เกมเปิดเลย ดีไหม ดี เป็นยังไงกันบ้างครับ พร้อมจะเข้านิวรณ์กันหรือยังเอ่ย ไว้ 1 มิถุนายนนี้มาเจอกันในนิวรณ์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้แล้วล่ะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Armino ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ